ขึ้นมาถ้ำเชตวัน
ใครว่ามันบันไดเลื่อน มันจะเรียกว่าถ้ำได้ไง
อ่ะ ใครจะ
หน้าเรานี่
ถ้าเกิดว่าหนูลอยได้หนูไปมีลอย
เออ
ถ้าลอยได้แค่ขึ้นไปหนึ่งวิก็ถึงแล้ว
ไหวไหมเนี่ยคนเนี้ย ไหวไหม
ดาวแบบมั่วแต่ถือนั่นน่ะ
อ้าว
ถืออะไร
ถือโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
ถืออะไรนะ
ห่วงแต่โทรศัพท์
นั่นไง
ตก
ทำไมไม่ยกมือด้วยล่ะ
เปอร์มาแล้วสาวสาว เปอร์
ลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็สาวน้อยเด็กน้อย
เบื่อ
อะไรอีก
สวย
โอ้ โอ้วิวสวย วิวสัน
ขาสั่น
เพราะดาวอ่ะ
โอ้ฟ้าดูพี่ขี้หนู เปิดชิม
ไปขึ้นไปต่อ
โอ้
ดอกอะไรอ่ะสวยอ่ะ
ลีลาวดี โอ้โห ชอบมากๆเลยนี่ภูผานี่ถ้ำน่าจะเย็นนะเดี๋ยว โอ้สวย
เขาปล่อย
หืม
ให้เขาไปปล่อยแค่ลูกกลมๆอ่ะปล่อย
คืออะไร
พญานาคเขาเรียกว่าที่ไหนนะ
ผนังเนี่ย นั่นเองธรรมชาตินี่
แต่หนูว่าที่นี่น่าจะมีนะเพราะหนูอยากปล่อยแก้ว
โอ้โหวิวสวย
ถึงยังโอ้ยย่าถึงเร็วมากเลยหนูนึกว่าย่าหายไปไหน
ดูโขดหินนี่เพื่อดูโขดหินนี่ หินสวย
เสร็จแล้วก็ไปโกนเท้านะครับ
โอ้อีกนานคุณเฮา เดี๋ยวดิ <laughs> หวยก็มา
มันคือขี้หนูเนี่ย
เปอร์นี่ไงเปอร์พี่ขี้หนูที่หนูกินบอกว่าไม่เผ็ด เล็กๆนี่ไง
สอง หวยบอก ป๊า112
<laughs> เปอร์นันเนตไม่ไหวแล้วเนี่ยนะ
หมดแล้วถึงนี่แหละ
ราคาสั้น
ไม่ได้
ไปไปไป ฮะ ยังหม้ออ่ะ นี่ครับ หอภาวนา สร้างน้อมถวายพระครูบาน้อย โอ้โห สวยมาก เย็นมาก
ระวังหัวลื่น
สวยมาก โอ้โห
เย็นมาก
เย็นมากเหมือนอยู่ห้องแอร์เลยเออโอ้โห เหมือนในห้องแอร์เลย โอ้ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ